อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นขนมนะครับ อยู่ในรูปแบบเหมือน ถังขยะนะครับ แต่รสสับปะรดนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า แตน นี่ครับ เป็นวิตามินซีนะครับ มาเป็นหลอดๆแบบนี้เลย หอมมาก เป็นกลิ่นสับปะรดมาเลยนะ นี่ก็จะมาเป็น หลอดๆแบบนี้เลยอ่ะ เป็นผงวิตามินซี รสสับปะรด หวานๆ มีกลิ่นสับปะรดเปรี้ยวๆนิดๆ อันนี้กล่องก็กระปุกนี้ก็ยังใส่ของได้ด้วยนะ